สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่ 7-Eleven เท่านั้น
นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลเปิดเผยไปถึงนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีถึงการแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 ว่าเท่าที่นายกระบุว่าจะให้เป็นวาระอาเซียนนั้นต้องเรียนกับนายกรัฐมนตรีว่าอาเซียน Agreement ในการตกลงเรื่องมลพิษข้ามแดนมีมาตั้งแต่ปี 2002 ซึ่งในสิงคโปร์ปี 2013 มีค่าฝุ่นอยู่ที่ 400 กว่ามาจากการเผาที่อินโดนีเซียซึ่งเป็นอุตสาหกรรมปาล์มและอุตสาหกรรมกระดาษเมื่อเปรียบเทียบก็จะเห็นว่าประเทศไทยก็มีอะไรคล้ายกันที่มาจากประเทศเพื่อนบ้าน และจากการเผาการเกษตรเหมือนกันทั้งนี้ที่สิงคโปร์ทำ2อย่างคือพรบอากาศสะอาดและพรบฝุ่นข้ามชาติโดยสภาของสิงคโปร์ใช้เวลาไม่ถึง1ปีในการผลักดันกฎหมายนี้แต่พรบอากาศสะอาดของไทยใช้เวลานานพอสมควรทั้งที่ควรจะเป็นวาระเร่งด่วน นายพิธาบอกว่าเมื่อพรบอากาศสะอาดเสร็จควรจะต้องมีพรรคการเมืองเสนอพรบฝุ่นข้ามชาติที่ให้อำนาจรัฐบาลลงโทษบริษัทต่างชาติที่ทำธุรกรรมในไทยซึ่งถือเป็นกฎเหล็กที่สามารถใช้บังคับกฎหมายได้ส่วนในระดับประเทศก็ต้องมีกฎหมายโครงสร้างทางอำนาจมากำกับดูแลและในท้องถิ่นควรมีงบประมาณเข้ามาบริหารจัดการเยอะรวมถึงการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย มันมีทั้งมิติในระดับอาเซียนระดับประเทศและระดับท้องถิ่นนายกต้องทำให้ได้เพราะเรื่องพวกนี้ป้องกันง่ายกว่าการรักษา PM 2.5 มันทำนายได้คิดว่าวันที่1 กุมภาพันธ์บางพื้นที่ยังจมฝุ่นอยู่คราวนี้คุณมาแก้ปัญหาครึ่งทางแล้วเผลอๆรอเวลาไปเรื่อยๆลมมันพัดไปคุณก็มาเคลมว่าฉันแก้ได้แล้วอย่างที่เคยพูดไว้ใครที่จะมาเป็นรัฐบาลในปี 70 ต้องแก้ฝุ่นไฟฝนแล้วกลับมาฝุ่นอีกรอบหนึ่ง นายพิธาบอกว่าเรื่องพวกนี้ต้องแก้ปัญหาล่วงหน้าถ้าคิดตอนนี้ก็สายไปส่วนที่นายกรัฐมนตรีระบุว่าเตรียมการมาแล้วนายพิธาบอกว่าจริงๆรัฐบาลเพื่อไทยมีนายก2คนก่อนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีแพทองธารก็เป็นนายกเศรษฐาทวีสิน ข้อสั่งการที่สั่งการไว้มันกลายเป็นฝุ่นไปหมดแล้ว ผมก็ไปนั่งไล่ดูให้อว.ไปติดตามให้คนทำอย่างโน้นอย่างนี้แล้วตอนนี้ผลงานมันอยู่ที่ไหนถ้าคุณมีข้อสั่งการผมไม่ว่าแต่ถามว่าผลงานที่ต่อเนื่องมาจากข้อสั่งการเมื่อ1ปีที่ผ่านมามันอยู่ที่ไหนเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องดูว่าพูดแล้วทำจริงหรือไม่ ส่วนมาตรการเร่งด่วนให้ขึ้นรถไฟฟ้ารถสาธารณะฟรีเอาเงิน140ล้านบาทไปอุดหนุนนายพิธาบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งแต่ยังไม่เพียงพอต้องไปดูว่าในกรุงเทพมหานครมาจากการคมนาคมหรือการเผาไหม้มาจากที่อื่นจะรู้เลยว่า 80% มาจากต้นตออะไรคราวนี้เรื่องคมนาคมจะเป็นแค่เรื่องเดียวซึ่งไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาได้หรือไม่เพราะรถเมล์ก็ยังมีปัญหาเรื่องฝุ่นควันเยอะพอสมควรซึ่งสก.พรรคประชาชนก็ได้ผ่านข้อบัญญัติเรื่องรถเมล์ไฟฟ้าไปแล้วต้องไปดูขสมก.ที่เป็นแบบเก่าพร้อมแนะนำว่ามาตรการนี้อาจบังคับใช้ช่วงเช้าและช่วงเย็นก็ได้เป็นช่วงที่คนใช้ขนส่งมวลชนดังนั้นควรเกาให้ถูกที่คันตนยังไม่มีข้อมูลในมือว่าฝุ่นในกทม 70% มาจากการเผาไม่ได้มาจากการคมนาคมสักเท่าไหร่อาจจะแก้ไขปัญหาได้ไม่เต็มที่แต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไร ส่วนที่มีคนชี้เป้าเรื่องการเผานายพิธาถามกลับว่าชื่อสรยุทธ์หรือไม่ตอนนี้เป็น movement แล้วพร้อมยกตัวอย่างเพจประชาชนจังหวัดระยองที่เป็นคนชี้เป้าเหมือนกันนายพิธายังแนะนำว่าจุดความร้อนทั้งหมดสามารถทำ geolocation ได้หรือระบุพิกัดย้อนหลังได้เช่นกันดังนั้นไม่ต้องแอบเผาตอนกลางคืนสามารถไปดูได้ว่าจุดนั้นเป็นที่ดินของใครดีกว่าเอาจุดความร้อนมาโชว์กันว่าแดงแค่ไหน ส่วนมองในมุมการเมืองพรรคเพื่อไทยไม่กล้าฟันมาตรการเพราะเกี่ยวข้องกับฐานเสียงใช่หรือไม่นายพิธาบอกว่าที่ฟันได้คือยังไม่ตรงปกเหมือนตอนที่เป็นฝ่ายค้านตอนนั้นที่อภิปรายรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพูดชัดเจนจนได้เป็นประธานคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างพรบอากาศสะอาดแต่ตอนนี้ไม่ได้ตรงกับตอนนั้นหรือแม้กระทั่งการขึ้นเวทีดีเบตที่ช่อง 3 นางสาวแพทองธารก็เริ่มมีการพูดเกี่ยวกับผู้นำอาเซียนตอนนั้นก็ยังตอบได้ดีแต่พอมาบริหารจัดการเองก็น่าเสียดายที่ไม่ตรงกับการอภิปรายและหาเสียงไว้หากทำตามที่เคยพูดไว้น่าจะทุเลาลงได้